ตัวแทนฝ่ายการเมืองของฮามาสเสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คน จากการที่ ไอ ดี เอฟ เข้าทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในฉนวนกาซา
عن ذلك
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้
الآن غارة إسرائيلية كما ترى مباشرة
ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันยี่สิบห้า
أمام مجمع ناصر
แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้
هنا
รายงานว่าเมื่อวานนี้
قصف على الهواء.
ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเวลาตอนเย็น ไอ ดี เอฟ ได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ พื้นที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ในข่านยูนิสฉนวนกาซา การโจมตีดังกล่าวทำให้รัฐมนตรีด้านการเงินของกลุ่มฮามาส อิสมาเอล บาฮูอัม เสียชีวิต ตามการรายงานจากช่องข่าวอาหรับ ได้รายงานว่า ไอ ดี เอฟ ได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่บริเวณชั้นสองของอาคารโรงพยาบาลนัสเซอร์ในข่านยูนิส อิสมาเอล บาฮูอัม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีทางด้านการเงินของกลุ่มฮามาส ซึ่งมารับหน้าที่แทนรัฐมนตรีอิสซาม ดาอาลิส ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันจากการที่ ไอ ดี เอฟ เข้าทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในฉนวนกาซา อิสมาเอล บาฮูอัม รับหน้าที่ได้ไม่กี่วันก็ถูก ไอ ดี เอฟ เข้าทำการโจมตีและสังหารทำให้เขาเสียชีวิตภายใน สถาบันด้านการแพทย์นัสเซอร์ในข่านยูนิส นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าอิบราฮิม บาฮูอัม ซึ่งเป็นน้องชายของอิสมาอิล บาฮูอัมนั้นก็เสียชีวิตจากการที่ ไอ ดี เอฟ โจมตีเข้าใส่โรงพยาบาลนัสเซอร์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยครับ แหล่งข่าว บี บี ซี และอัลจาซีราได้เข้าไปทำการถ่ายทำสถานการณ์ก่อนที่การโจมตีจะเกิดขึ้น จะสังเกตเห็นได้ว่าระหว่างที่นักข่าว บี บี ซี ภาคภาษาอาหรับิก กำลังยืนรายงานสถานการณ์ใกล้ๆกับพื้นที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ ในระหว่างนั้นเองครับ มิสไซล์จาก ไอ ดี เอฟ ก็พุ่งทะยานเข้าใส่บริเวณชั้นสองของอาคารโรงพยาบาลนัสเซอร์ ก็ส่งผลให้อิสมาอิล บาฮูอัมเสียชีวิตภายในบริเวณพื้นที่ชั้นสองที่เขาเข้ารับการรักษาตัวอยู่นั้น ตามการรายงานได้บอกว่า อิสมาอิล บาฮูอัมเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ ในช่วงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่ถูก ไอ ดี เอฟ เข้าทำการโจมตีและเขาได้รับบาดเจ็บ จึงถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนัสเซอร์ในข่านยูนิส ในจังหวะที่นักข่าวหลายสำนักไปรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้ๆกับโรงพยาบาลนัสเซอร์ จังหวะนี้เองครับ มิสไซล์ของ ไอ ดี เอฟ ก็พุ่งทะยานเข้าใส่บริเวณชั้นสองของอาคารโรงพยาบาลนัสเซอร์ มีแหล่งข่าวหลายสำนักไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณที่ตรงนั้นครับ ทั้ง บี บี ซี และอัลจาซีเราะห์ สำหรับคลิปภาพจากแหล่งข่าวอัลจาซีเราะห์นั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าในระหว่างที่นักข่าวกำลังยืนรายงานสถานการณ์อยู่นั้น ก็มีเสียงของมิสไซล์ พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่โรงพยาบาล จากนั้นก็เกิดการระเบิดและเกิดไฟลุกไหม้
خرج عن ذلك.
ก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันพื้นที่เดียวกันครับ ที่นักข่าวภาค
الآن غارة إسرائيلية كما ترى مباشرة
สนามของบี บีซี ไปรายงานสถานการณ์
أمام مجمع ناصر
บริเวณใกล้ๆกับโรงพยาบาลนัสเซอร์ในคานยูนิส
هنا.
ทางด้านอิสราเอลคัส รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลก็ได้ออกมาประกาศความสำเร็จของ ไอ ดี เอฟ และหน่วยชินเบตของอิสราเอล ในการสังหารอิสมาอิล บาฮูอัม รัฐมนตรีด้านการเงินของกลุ่มฮามาส ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ได้ประกาศว่าเวลานี้ ไอ ดี เอฟ กำลังมีการเตรียมการที่จะส่งกองพลภาคที่ สามสิบหก เพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซา ซึ่งก่อนหน้านี้กองพลภาคที่ สามสิบหก ของอิสราเอลนั้นได้ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลและในพื้นที่เลบานอน เวลานี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมการที่จะส่งกองพลภาคที่ สามสิบหก เข้าไปยังพื้นที่ฉนวนกาซา เวลานี้ รถถังยานยนต์ทางทหารของกองพลภาคที่ สามสิบหก รวมทั้งหน่วยรบหน่วยบุกภาคพื้นดินของ ไอ ดี เอฟ กำลังเตรียมการอยู่บริเวณทางตอนใต้ของอิสราเอล ตามการรายงานได้ระบุว่าในปัจจุบัน ในพื้นที่ฉนวนกาซาก็จะมีกองพลภาคกาซาของอิสราเอล และกองพลสำรองที่ สองห้าสอง กำลังปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซา สำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซาของ ไอ ดี เอฟ นั้น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมาย ในการนำตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกลุ่มตัวไว้กลับคืนมา ในบรรดาตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสยังคงจับกลุ่มตัวไว้นั้น ก็จะมีทั้งชาวอิสราเอล ชาวอเมริกัน รวมทั้งชาวไทยด้วย ยังคงมีชาวไทยที่ยังคงถูกกลุ่มฮามาสจับกลุ่มตัวไว้หนึ่งคน และมีรายงานด้วยว่า ยังมีร่างของแรงงานชาวไทยที่เสียชีวิตจากการที่กลุ่มฮามาสจับกลุ่มตัวไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ภายหลังจากที่กลุ่มฮามาสได้ควบคุมตัวเอาไว้ในพื้นที่ฉนวนกาซา ตัวประกันชาวไทยจำนวนหนึ่งเสียชีวิต สำหรับจำนวนร่างและตัวประกันชาวไทยที่มีรายงานว่ายังคงอยู่ในการควบคุมเอาไว้ โดยกลุ่มฮามาสนั้นได้รับการเปิดเผยโดยกระทรวงการต่างประเทศของไทยครับ จากการที่อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จากการที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้กลับมาโจมตีเข้าใส่พื้นที่ฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บมากกว่า สี่ร้อย ราย ในเพจของกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ออกแถลงการณ์ในช่วงสองวันที่ผ่านมาครับ โดยในเพจนั้นได้ประกาศถ้อยแถลงจากกระทรวงการต่างประเทศของไทยว่า ประเทศไทยขอแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกลับมาใช้กำลังในฉนวนกาซา ประเทศไทยรู้สึกห่วงกังวลและผิดหวังอย่างยิ่ง ต่อการกลับมาสู่การสู้รบในฉนวนกาซา ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันส่งผลกระทบให้พลเรือนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากเสียชีวิตและบาดเจ็บ ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคได้รับความเสียหายอย่างหนัก ประเทศไทยขอร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดกลั้นสูงสุด ยุติการสู้รบ และกลับสู่การเจรจาเพื่อปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และปล่อยตัวประกัน รวมทั้งอำนวยการขนส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเข้าสู่ฉนวนกาซา เพื่อทำให้มั่นใจว่าภูมิภาคตะวันออกกลางจะมีเสถียรภาพและความมั่นคงที่ยั่งยืน ประเทศไทยเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันทุกคนที่เหลืออยู่ในฉนวนกาซาโดยเร็วที่สุด รวมถึงชาวไทยหนึ่งคน และการส่งคืนร่างตัวประกันชาวไทยที่เสียชีวิตสองร่างกลับประเทศไทย ในช่วงที่ผ่านมาระหว่างที่มีข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซานั้น การขนส่งสิ่งของให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก็ดำเนินต่อไปครับ แต่ว่าในภายหลังมีรายงานว่าอิสราเอลไม่ให้มีการขนส่งสิ่งของเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซาอย่างสะดวก ในระหว่างนั้นก็มีการเจรจากันระหว่างตัวแทนของอิสราเอลและตัวแทนของกลุ่มฮามาส สำหรับอิสราเอลได้เรียกร้องให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมด ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับกลุ่มฮามาสหลายข้อ แต่ว่ากลุ่มฮามาสก็ปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดจากสหรัฐอเมริกา ดังนั้นในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ไอ ดี เอฟ จึงปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาส ซึ่งก็เป็นการประกาศชัดเจนว่านี่เป็นผลจากการที่ฮามาสไม่ทำตามข้อเรียกร้อง และไม่ทำตามข้อเสนอที่ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาได้นำเสนอ จากนี้ไปการเจรจากันจะเจรจากันด้วยการสู้รบเท่านั้น นี่เป็นคำประกาศจากรัฐมนตรีของอิสราเอลครับเบนยามินเนทันยาฮู แอดมินคิดว่าสำหรับอิสราเอลซึ่งเป็นประเทศผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการที่ถูกกลุ่มฮามาสยกกำลังพล บุกเข้าโจมตีและสังหารพลเรือนชาวอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา จนถึงเวลานี้อิสราเอลก็คงจะมีแผนการและดำเนินการตามแนวทางของอิสราเอลครับ นั่นคือการนำตัวประกันทุกคนกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตัวประกันที่มีชีวิตอยู่ หรือร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตแล้ว การปฏิบัติการทางทหารและการสู้รบกันในพื้นที่ฉนวนกาซายังคงดำเนินต่อไป ในช่วง ห้า วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานได้ระบุว่า สมาชิกฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสเสียชีวิต ห้า คนจากการที่ ไอ ดี เอฟ ได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ในจำนวนของตัวแทนฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสที่เสียชีวิตนั้นมี ซาลาอัลบาดาวิน อิซามอัลดาอิลิส อิสมาอิล บาฮูอัม มามูส มาซุกอาเมด อาบูวัตฟา อาเมดโอมา อับดุลลาอันฮาตา สำหรับอิสมาอิล บาฮูอัมนั้นเสียชีวิตจากการที่ ไอ ดี เอฟ ได้ใช้มิสไซล์เข้าโจมตีบริเวณชั้นสอง อาคารโรงพยาบาลนัสเซอร์ ในข่านยูนิส ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ